สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พามา ดูการคุมฟิล์มกันนะครับ เป็นไร่พริกนะครับ ทั้งหมดนี่ประมาณ4ไร่นะครับ ที่เราจะคุมกันวันนี้ เป็นการจะปลูกเป็นการคุมไร่พริกนะครับ จะปลูกพริก นี่มานิ่มเลย ก็คุมไปด้วยแล้วก็กบไปด้วยโดยใช้ผานนะครับ มีผานอยู่2ใบ
ร่องนี้สวย
ม้วนฟิล์มนี่ประมาณ
ร่องนี้ตรงนี้นิดเดียว
200 เมตรนะครับ ระยะหลุมก็40 คูณ 50นะครับสำหรับที่จะปลูกพริก นี่ใช้แรงคนผานกบฟิล์มนะครับ
เทปนี้ยาว1,000 เมตร
ไอเทปน้ำหยด1,000 เมตร เดี๋ยวมาดูการต่อฟิล์มกันอีกนิดเดียวจะหมดแล้วต้องมาต่อใหม่ ก็ไร่ละ 1,200นะครับ คิดเป็นไร่นะครับไร่ละ 1,200ค่าคุมฟิล์มนะครับ
ทุบร่องให้ด้วย
วิ่งล่องด้วย วิ่งล่องให้ด้วยนะครับ นี่ใส่น้ำใส่ท่อน้ำหยดไปด้วย นี่นะครับ ม้วนท่อน้ำหยด ม้วนท่อน้ำหยดนี่ประมาณ1,000 เมตรเนาะ ประมาณ1,000 เมตรนะครับ เริ่มลองใหม่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันชัดๆเลย ว่าเขาทำกันยังไงมั่ง มีกล่องขึ้นล่องด้วยนะกล่องบังคับล่อง นี่นะครับท่านผู้ชมครับก็มีกล่องบังคับล่องนะ แล้วก็เอา ท่อน้ำวางข้างล่าง แล้วก็เอาฟิล์มที่เราจะปลูกพริกเนี่ยครับไว้ข้างบนคุมไปเลย แล้วก็เดี๋ยวใช้ผานนะครับผาน2ใบซ้ายขวานะครับ ไถ กบคุมฟิล์มอีกทีนะครับนี่นะครับเอาผานเอาอ๋อมีล้อด้วยอ๋อมีล้อกดด้วยมีล้อกดฟิล์มนะครับ แล้วก็ผาน เนี่ยครับผานลงมาแล้ว นี่นะครับ อันนี้ทำเองหรือซื้อมาเนี่ย
ไทยประดิษฐ์
อ๋อทำเองครับทำเอง ขายไหม เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันเลยนะ
แรก สนใจสั่งทำได้
อ๋อ ก็ใช้แรงงานประมาณ2คนนะครับ ไป เห็นไหมครับ ผานหลังก็กบ ฟิล์มไปด้วยแล้วก็2ล้อหน้าก็กดฟิล์ม ผานก็กบไถกบฟิล์ม2ล้อหน้าคอยกดฟิล์มไว้นะครับ อ๋อเวลามันตรงสุดแล้วต้องใช้คนแรงงานคนนะครับ มากบฟิล์มอีกทีเพราะว่าตรงรอยต่อเนี่ยครับที่เราตัดไปเนี่ยครับเมื่อสักครู่นี้นะครับ แต่เริ่มต้นนี่ใช้ไม้ปักเลยขึ้นรูปได้เลย ผมก็เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม นี่แหละครับมาแล้วค่อยๆมาเลย ไม่รู้วันหนึ่งจะได้กี่ไร่นะแต่เมื่อเช้านี่ น่าจะทำตั้งแต่เมื่อเช้าแหละมาไม่ทันนะครับท่านผู้ชม ผมก็เพิ่งเคยเห็นจริงๆนะครับ ก็ผมจะอธิบายตามที่ผมเห็นแล้วกันนะ เรื่องราคาค่าฟิล์มหรือว่า ท่อน้ำหยดเนี่ย ผมไม่รู้ราคาต้องสอบถาม เจ้าของไร่พริกนะครับ มาแล้วต้มเตรียมมาแล้ว นี่ครับต่างคนต่างทำหน้าที่ไป ท่อน้ำหยดก็หมุนไปเรื่อยๆนะครับลอดใต้ฟิล์มนะครับ แล้วก็ล้อสีส้มๆนะครับก็ทำหน้าที่กด แล้วก็ผานตัวนี้คอยกบฟิล์มนะครับนี่ชัดๆเลย นี่ผานตัวนี้คอยกบฟิล์ม แล้วก็ล้อสีส้มจะมี2ล้อนะครับนู่นล้อหนึ่ง
ร้อนเอาไว้กด
แล้วก็ไว้กดฟิล์มนะครับล้อนี้
ได้
ส่วนผานก็มีหน้าที่ เอาดินไปกบฟิล์มอีกทีนะครับ นะครับพับได้เก็บได้ พับ นี่แหละครับเอาผานไปเก็บ นี่ล้อไปเก็บ นี่นะครับ ดูการทำหน้าที่แบบคร่าวๆนะครับตอนนี้กำลัง หัวร่องไอ้ท้ายร่องเนาะเขาเรียกท้ายร่องหรือหัวร่องเนี่ย
ท้ายทั้งหัว
ถ้าหมดก็ท้ายถ้าเริ่มต้นก็ หัวตามนั้นเนาะ อ๋อนี่ใช้ตัดแล้วไงฮะเห็นไหมครับท่านผู้ชมครับมีนี่มีท่อน้ำหยด เนี่ยที่หมุนอยู่ข้างล่างนะครับ สองม้วนเนี่ยคอยทำหน้าที่ อยู่ข้างล่างนะครับก็หมุนไปเรื่อยนะทำหน้าที่หมุนไปเรื่อย อยู่ข้างล่างนะครับคอยให้น้ำ แหลมไร่1,200นี่ ทั้งหมดเลยไหม
การแรงเฉย
ค่าแรงเฉยๆอ๋อตั้งแต่วิ่งล่องเลยใช่ไหม
แต่แล้วแต่ยกรองให้
อ๋อยกล่องให้แล้วคุมฟิล์มนะเฉพาะค่าแรงนะครับส่วนค่าของพวก ท่อน้ำหยด2 อันนี้นะครับก็ต้องเป็นเจ้าของคนจ้างนะครับแล้วก็ฟิล์ม นั่นแหละครับทั้งหมดนะครับ แต่มีหน้าที่มายกล่องให้กับคุมให้นะครับ จะไปเร็วไม่ได้ครับเขาบอกว่ามันจะไม่สวย มันจะกบไม่ค่อยมิดนะครับท่านผู้ชม นี่แหละครับมีแค่นี้ นี่แหละครับอุปกรณ์ทั้งหมดเดี๋ยวจะเอาแบบละเอียดละเอียดเลยเนาะ นี่กล่องนะครับกล่องบังคับร่อง นี่กล่องบังคับร่อง นี่นะครับกล่องบังคับร่องนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ฟิล์มเนี่ยครับนี่ฟิล์มที่คุมนะครับ แล้วก็ท่อน้ำหยดนะครับ เอาให้ละเอียดไปเลยแล้วก็ล้อกดฟิล์ม นี่ซ้ายขวา นี่ล้อกดฟิล์มนะครับแล้วก็ผาน คุมฟิล์มอีกทีนะครับนี่คือขั้นตอนสุดท้ายแล้วผานกบฟิล์มก็ ทีนี้ก็รถก็จะวิ่งไปเรื่อยๆ นี่ดูกันให้จัดๆเลยครับท่านผู้ชมครับก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ แต่ค่อนข้างยากนะครับสำหรับคนออกแบบ นี่มีแค่นี้แหละครับ ก็ต่อกับรถไถได้เลยนะครับท่านผู้ชม เรามาดูการเริ่มต้นนะครับ ว่าทำอะไรบ้าง นี่เอาให้ละเอียดกันไปเลย นี่ปักนี่ ปักที่หัวร่องนะครับที่เริ่มต้นร่องเนี่ย อ๋อใช่ใช่ให้ตรงกับรู แล้วก็ใช้ท่อนะครับ เนี่ยม้วนท่อน้ำหยดครับข้างบนนี่มามัดกับ นี่มัดกับหลักนี่นะครับ แล้วก็เอาฟิล์มมา นี่ให้ละเอียดอย่างนี้เลยนี่ ใส่นี่ตรงรูพอดี อ๋อแล้วก็ทำให้ฟิล์มให้ตึงๆนะครับ จะวิ่งเร็วกว่านี้ไม่ได้ครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่สวยแล้วก็มันจะอาจจะดินเลยไปหรือยังไงเนี่ยล้อมากดนะครับท่านผู้ชม ล้อซ้ายขวามากดเนี่ยล้อสีส้มนะครับแล้วดินกบฟิล์มไว้นิดนึงเดี๋ยวกันปลิว แล้วก็เอาผานซ้ายขวานะครับนี่มาวางตรงนี้ นี่ซ้ายขวาวางตรงนี้ อ๋อ นี่ไทยประดิษฐ์นะเนี่ยใช้เชือกถ้าขาดเชือกตรงนี้ทำงานไม่ได้นะ แหม จะเอาเหล็กมาเชื่อมสักหน่อยก็ไม่ได้เนาะ
แต่เมื่อเช้าเนี่ย
นี่ครับการทำงานแบบคร่าวๆเลยจะละเอียดก็ถึงไม่ละเอียดแล้วเราก็ เพิ่งเห็นครั้งแรกนะครับท่านผู้ชม นี่แล้วก็ ขึ้นไปอยู่ข้างบนสองคนขับคนหนึ่งแล้วคอยคุมฟิล์มคนหนึ่ง ไปแล้วครับท่านผู้ชมช้าๆ เริ่มทำงานแล้วครับ นะครับผานก็จะคุ้ยดิน กบฟิล์มนะครับ ทั้งสองข้างแล้วก็ล้อสีส้มก็กด ฟิล์ม หมุนไปเรื่อยนะครับอย่างนี้ นี่ทำวนไปนะครับท่านผู้ชมจนครบ4 ไร่อ่ะวันนี้ นี่ไม่ต้องใช้สปริงเกอร์นะครับเวลาให้ปุ๋ยก็ให้ทางน้ำหยดเลย ไม่ต้องใช้สปริงเกอร์ไม่ต้องใช้คนมาหว่านมาหยอดปุ๋ยนะครับ ใช้ให้ทางสายน้ำเลยนะครับ ดูก็เหมือนง่ายนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าถ้าให้ทำนี่คงจะไปไม่เป็นเหมือนกันนะ เดี๋ยวเขาจะเอาท่อ PVC วางตรงกลางนะครับ เพื่อ ใส่ใน ท่อน้ำหยดนะครับเอาท่อน้ำหยดไปต่อจากท่อ PVC นะครับท่านผู้ชม นงกำลังเริ่มต้นใหม่นะครับกำลังกลับรถอยู่ เริ่มมาแล้วครับแต่ผมว่านะสำหรับไร่แตงโมก็น่าจะดีนะเนี่ย เขาก็คุมกันเหมือนกันนะครับไร่แตงโมแต่ระยะหลุมนี่ไม่แน่ใจนะครับว่ามันจะเท่ากันหรือเปล่า สำหรับฟิล์มนี่ก็ใช้ได้ครั้งเดียวนะครับ ก็ทิ้งเลย แต่ถ้าสำหรับท่อน้ำที่อยู่ใต้ฟิล์มนะครับถ้าจะใช้คราวต่อไปก็ต้องใช้คนขึงนะครับ นี่นะครับท่อน้ำที่อยู่ ใต้ฟิล์มสีดำๆเนี่ยครับท่อดำๆเนี่ย ถ้าจะใช้คราวต่อไปก็ได้แต่ต้องใช้คนขึงครับท่านผู้ชม ไอ้ท่อน้ำหยดนะครับที่อยู่ใต้ฟิล์มนี้ มันจะไม่เท่ากันหรือว่าความตึงหรือยังไงมันไม่รู้นะครับเพราะหมดไม่เท่ากันนะครับโน่นลงไปตาม สอดมาทุกรูเลยทีนี้ ตอนนี้กำลังเปลี่ยนท่อน้ำหยดใหม่นะครับ โอ้โหยาวเลยไล่ยาวเลยสอดยาวเลย
ใส่ลิบเลย ว่ามันไม่เท่ากันอยู่ไง
เกิดฟิล์มหมดไม่เท่ากันนะครับหมดไม่พร้อมกัน นี่นะครับต้องสอดไปทีละช่องอย่างนี้นะครับ
ดังนั้นเดี๋ยวมันงอ
งอแล้วน้ำไม่มาเลยนะมันหัก
นะครับตัวต่อ จากที่สายน้ำหยดหมดนะครับต้องใช้ตัวสีเขียวๆนะครับต่อ
ขันเข้าไปก่อนแล้วก็ขันออก
นี่นะครับต่อแค่นี้นะครับท่านผู้ชม นี่
เขาจะมีเกลียว
แค่นี้นะครับเป็นอันจบสิ้นในการต่อ ถ้าข้อต่อครั้งหนึ่งก็4 บาทนะครับข้อต่อ ราคาประมาณนั้นนะครับท่านผู้ชม ต่อ ท่อน้ำหยดเสร็จเรียบร้อยก็ ทำงานต่อได้เลยนะครับท่านผู้ชม นี่หมดแล้วก็ มาทำการตัดเลย ทีนี้ก็ ทำการยกผานยกล้อกด แล้วก็มาตัด ทั้งหมดนะครับแล้วก็มาเริ่มใหม่กัน ทำเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ใช้คัตเตอร์ตัด ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชม กลับรถเริ่มล่องใหม่นะครับท่านผู้ชม เอาละครับตั้งหลักเริ่มต้นใหม่ เนี่ยครับทางการปักหลักเริ่มต้นใหม่นะครับท่านผู้ชม นี่แล้วก็ดึงสายน้ำมามัดไว้ที่หลัก ทำเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เอาฟิล์มมา คล้องที่ ฟิล์มที่เป็นรูนะครับคล้องที่หลัก แล้วก็ยก ไอ้ล้อสีส้มให้กดแล้วก็เอาผานลงแค่นั้นนะครับท่านผู้ชมตามนั้นเลยแบบนี้ ทำง่ายๆแต่คนผลิตค่อนข้างจะยากนะผมดูแล้วไม่รู้ใช้เวลาคิดนานเท่าไหร่ นี่ครับเอาผานลงแล้ว เพื่อ ตักดินไป คุมฟิล์มนะครับเอาไปทับที่ฟิล์ม นี่ล้อสีส้มสองล้อก็กดไว้ ใช้ได้ความคิดเนาะ ก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวสักนิดนึง นี่นะครับ อย่างนี้นะครับทำไปเรื่อยๆก็ พอประมาณเนาะ ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับขอบคุณทุกท่าน ที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ